สวัสดีครับ วันนี้พบกับคลิปงานซ่อม MG นะฮะ ตัวนี้เป็น MG GS นะครับ ก็เริ่มเสียกันเยอะแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะไปลองดูนะฮะ MG นี่ก็ หลายท่านเข้าใจว่าเป็นรถจีน แต่ซัพพลายเออร์หลักนี่ยังเป็นเยอรมันเป็นยุโรปอยู่นะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะให้ทางเยอรมันเป็นคนออกแบบนะครับ ก็มีกลิ่นของความเป็นยุโรปเยอะมากนะฮะ งานซ่อมก็จะยากนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราเข้ามาในรถนะฮะ อันนี้เป็น MG นะครับ ABS MG เสียนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปิดกุญแจและอ่านโค้ดดูนะฮะ นี่นะไฟถลาย ไม่ดับนะฮะ ไฟ ABS ไม่ดับนะครับผม เดี๋ยวเราลองอ่านโค้ดดูนะฮะ เราลองอ่านโค้ดเลยครับ ติดโค้ด Yaw Rate Sensor นะฮะ Error นะฮะ ก็คือ รถรุ่นใหม่ๆนะฮะ ตระกูลยุโรปนะฮะ MG นี่เป็นรถยุโรปนะครับ ซัพพลายเออร์หลักที่ผลิต ABS ผลิตกล่องเครื่องยนต์ก็จะเป็นพวกเยอรมันนะฮะ ก็คือถือว่าเป็นรถชั้นดีนะฮะ อันนี้จะนำ Yaw Rate Sensor ไว้ในปั๊มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการซ่อมกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Mazda Skyactiv นะฮะ แล้วก็พวก Subaru แล้วก็พวกรถยุโรปต่างๆนะครับ ไปซ่อมกันครับ นี่เป็นตำแหน่งของ ABS โมดูลนะฮะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลึกหน่อยนะฮะเป็นของค่าย เอเต้นะ เดี๋ยวเราจะทำการถอดมาซ่อมนะฮะ นี่เป็น MG GS นะฮะ ก็เสียกันเยอะครับผม นี่เป็นหน้าตาของโมดูล ABS นะฮะ ตัวนี้เป็น MG นะครับ ขนาดนี้เล็กลงเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าเทคโนโลยีนั้นค่อนข้างสูงฮะ นี่นะเดี๋ยวเราจะไปทำการซ่อมกันครับ ก็เป็นค่ายเยอรมันนะฮะ หลังจากเราซ่อมเสร็จนะฮะ ก็มา recheck กันนะฮะ อันนี้ค่ำหน่อยนะครับ วันนี้เพราะว่า MG นี้ซ่อมยากจริงครับ นี่ไฟดับหมดแล้วนะฮะ ไฟ ABS ดับหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านเพื่อ recheck เลยฮะ ว่าจะมีโค้ดอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับ no code แล้วนะฮะ ก็ หลังจากเราซ่อมเสร็จนะฮะ เราก็มาทดสอบวิ่งเลยนะครับ ก็เสร็จค่ำเลยนะฮะ เพราะว่า MG นี่ ใช้ซัพพลายเออร์ผู้ผลิต ABS ของเยอรมันนะฮะ ก็เลยทำให้การซ่อมนั้นค่อนข้างยากนะฮะ นี่นะก็ไฟดับหมดนะฮะ นี่ใช้ได้แล้วนะครับ MG GS นะฮะ แล้วก็ตระกูล MG นี่จะใช้คล้ายๆกันนะฮะ มีปัญหา ABS เสียกันเยอะนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ ต้องการซ่อมเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็ส่งมาซ่อมที่เราได้นะครับ ทีมงานโปรคาร์นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะครับ